หืมว่าแล้วเชียวต้องเป็นแบบนี้สันดวงแต่แรกอยู่ละถึงแม้ว่าจะเป็นลูกคุณหนูก็ชอบจับผู้ชายรวยทั้งที่เขามีเมียแล้วหมายถึงใครเหรอคะวิ <G ül üyor> พี่แค่อ่านข่าวซุบซิบกันในเน็ตอะคะ่ะน้องสิ <S <S ข่าวอะไรเหรอคะขอดูหน่อยดิขอดูหน่ <S 1> <S 1> อยคะ่ะน้องสิหยุด ขอดูหน่อยเดี๋ยวพี่ส่งลิงให้จะส่งลิงกให้ทำไมอ่ะก็เปิดดูอยู่ไม่ใช่หรอก็เอามาให้ดูเลยดิก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันข่าวจริงหรือแค่ข่าวลือที่พูดไปเรื่อยโดยที่ไม่เคยรู้อะไรเลยอะ่ะก็คิดว่าจะแน่น้องสี่หวังถึงใครคนใน,น,นเน็ตถึงคนในเน็ตค่ะคนที่ชอบพูดไปเรื่อยหรือที่ต่อหนะ้าทำเป็นดีแต่รับหลังก็ห่าใส พ่อพูดไปเลยโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเราก็ทําให้คนเขาเจ็บปวดคนแบบนี้เด็กรับใช้แาวบ้านสีเขาเรียกว่าเสือกหุย